เรื่องเล่าตำนานปาฏิหาริย์เกจิ พระอาจารย์ซาคำแดง ผู้วิเศษแห่งเมืองโขง นครจำปาสัก สปป.ลาว คำถามที่หลายคนสงสัยว่า พระอาจารย์ซาคำแดง ท่านมรณภาพยังไง และประวัติของท่านเป็นเช่นไร การหายตัวไปของท่านเป็นมาอย่างไร โดยอ้างอิงเอาเรื่องราวจากคำบอกเล่าของพระอาจารย์ซาสิงห์และพ่อครูจารย์บุญถนอมที่จะกล่าวต่อไปนี้ เป็นคำบอกเล่าจากครูอาจารย์คนใกล้ชิดท่านอีกท่านหนึ่ง ในกรณีที่ท่านหายตัวไปอย่างลึกลับจนถึงปัจจุบัน เริ่มต้นพระอาจารย์ซาคำแดง ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดแก้งกุม ทางเมืองโขงนครจำปาสัก ครูอาจารย์ให้การยืนยันว่าท่านเป็นหลานของสมเด็จลุนหรือสำเร็จลุน แห่งเมืองโพนทอง นครจำปาสัก โดยนิสัยส่วนตัวของท่านเป็นพระที่พูดน้อย ปฏิบัติมาก วิปัสสนามาก จนมีการเล่าขานว่าท่านสำเร็จวิชาธาตุสี่ สามารถห่อเหินเดินอากาศได้ หายตัวได้ แปลงกายได้ เสกหิน เสกดิน เป็นน้ำ เป็นทอง ได้ดั่งใจสั่ง ท่านมีเมตตาต่อญาติโยมมาตลอด ท่านไปจำวัดที่ใดมักจะมีคนนับถือท่านมากมาย หมู่บ้านใดเป็นหาโรคอหิวา ท่านก็สามารถรักษาได้ทันท่วงที บ้านใดเกิดภัยแล้ง ท่านก็สามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้ดั่งใจนึก เนื่องด้วยความรู้ ความสามารถ และไหวพริบปัญญาของท่านมีมาก จึงทำให้คนในแถบนครจำปาสัก นับถือท่านมากมายนับร้อย นับพัน สติปัญญาของท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว จนทำให้มีผู้ศรัทธาท่านมากขึ้น จุดเริ่มต้นของการหายตัวไปของท่านนั้น เกิดขึ้นในสมัยยุคลาวแดง อันมีกลุ่มอำนาจล้มล้างระบอบรัฐบาลลาว นั้นมีความรุนแรง และนั่นเป็นผลพวง ทำให้พุทธศาสนาในลาวตกต่ำลงอย่างมากในยุคนั้น พระเณรต้องปลูกข้าวเลี้ยงหมู เพื่อแลกข้าวได้ชีวิต ส่วนหากเป็นพระชราก็จะให้สานหมวก สานสุ่ม สานตะกร้า พระรูปใดมียศตำแหน่ง ก็จะใช้ตำแหน่งเป็นการต่อรองกับรัฐบาลลาว ไม่เว้นแม้กระทั่งพระอาจารย์สาคำแดง เนื่องด้วยท่านเป็นพระที่มีปัญญาหลักแหลม ช่วยเหลือรัฐบาลลาวมาตลอด ความเก่งกล้า ความสามารถของท่าน ถือว่ามีคนนับถือท่านทั้งนครจำปาสักก็ว่าได้ จนทางฝ่ายล้มล้างรัฐบาลเห็นว่าต้องหาวิธีกำจัดพระอาจารย์ซาคำแดง เพราะหากยังมีพระรูปนี้อยู่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในภายภาคหน้า อย่างนั้นแล้วลองชวนมาอยู่ฝ่ายเดียวกัน หากไม่ยอมมาก็ให้ฆ่าทิ้งเสีย แผนกำจัดพระอาจารย์ซาคำแดงครั้งที่หนึ่ง ฝ่ายล้มล้างได้วางแผนปลอมตัวเป็นชาวบ้านแฝงตัว เพื่อลอบฆ่าพระอาจารย์ซาคำแดง ดึกสงัดคืนหนึ่งพวกล้มล้างใช้ปืนสั้นยิงชาวบ้านที่นอนเฝ้าพระอาจารย์ซาคำแดงอยู่ ข้างนอกตายเจ็ดคน สาหัสหนึ่งคน แล้วเข้าไปใช้ไม้ตีพระอาจารย์ซาคำแดงในกุฏิ แน่นิ่งไปจนคิดว่าท่านมรณภาพแล้ว พร้อมทั้งได้เผากุฏิเพื่อความมั่นใจว่าพระอาจารย์ซาคำแดงต้องตายในกองเพลิงอย่างแน่นอน ความอัศจรรย์รุ่งเช้าของวันใหม่ พระอาจารย์ซาคำแดงยังออกบิณฑบาตพร้อมทั้งได้เผากุฏิเพื่อความมั่นใจว่าพระอาจารย์ซาคำแดงต้องตายในกองเพลิงอย่างแน่นอน รุ่งเช้าของวันใหม่ พระอาจารย์ซาคำแดงยังออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมเช่นเดิม แผนกำจัดพระอาจารย์ซาคำแดงครั้งที่สอง ฝ่ายล้มล้างได้ออกอุบายลวงฆ่าพระอาจารย์ซาคำแดงอีกครั้ง โดยให้นายบ้านที่ทางฝ่ายล้มล้างจับมาเป็นตัวประกันไว้นั้นเป็นนกต่อ หลอกนิมนต์พระอาจารย์ซาคำแดงมาโปรดญาติโยม ระหว่างทางฝ่ายล้มล้างได้ดักซุ่มรอพระอาจารย์ซาคำแดง โดยยิงด้วยปืนลูกซอง จับมัดมือมัดเท้าท่านแล้วถ่วงน้ำเสีย ความน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อรุ่งเช้าของวันใหม่ ท่านพระอาจารย์ซาคำแดง ท่านก็ยังออกบิณฑบาตเช่นเดิม แผนกำจัดพระอาจารย์ซาคำแดงครั้งสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะหายสาบสูญ เหตุที่ท่านอยู่เมืองลาวไม่ได้ ก็ด้วยท่านไปฝักใฝ่ช่วยเหลือฝ่ายรัฐบาล เหตุนี้เองทำให้ฝ่ายล้มล้างรัฐบาลต้องคิดหาวิธีกำจัดท่าน โดยออกอุบายให้พระชั้นผู้ใหญ่นิมนต์ท่านไปที่บ้านห้วยแม่สัง แล้วลงมือสังหารท่านที่นั่น โดยใช้ท้ายปืนอากาตีท่านจนเสียชีวิต คิดว่ามรณภาพแน่นอน และที่บ้านห้วยแม่สังจะเห็นธาตุเจดีย์หลุมฝังศพของท่านพระอาจารย์ซาคำแดงอยู่ด้วย แต่ที่ฝังไว้กลับเป็นเพียงต้นกล้วยเท่านั้น คนที่เอาศพท่านไปฝังก็ไม่ทราบว่ากำลังฝังต้นกล้วยอยู่ พอกลับมาขุดดูอีกทีกลับเป็นเห็นเพียงต้นกล้วยมีเชือกมัดอยู่เพียงเท่านั้น นี่ก็เกิดขึ้นด้วยความอภินิหารของท่าน หลังจากนั้นพระอาจารย์ซาคำแดงก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นอีกเลย บ้างก็ว่าท่านมรณภาพแล้ว บ้างก็ว่าท่านข้ามไปฝั่งเขมร บ้างก็ว่าท่านเป็นกายทิพย์ไปแล้ว หรือท่านอาจธุดงค์อยู่ตามป่าเขาดงลึกในอดีต ยุคที่เกิดความขัดแย้งในลาวนั้น ว่ากันว่าผู้คนอดอยากล้มตายและอพยพผู้ลี้ภัยสงครามมีจำนวนมาก พระสงฆ์ถูกแบ่งแยกเป็นฝักฝ่าย พระบางรูปถูกทำร้ายถึงขั้นไล่ให้ไปปลูกข้าว เลี้ยงหมู สานหมวก สานตะกร้า เพื่อแลกข้าวประทังชีวิต พระอาจารย์สาคำแดงก็เป็นหนึ่งในพระที่ได้รับผลกระทบในจำนวนนั้นด้วย ก่อนจะเป็นบุคคลหายสาบสูญ พระอาจารย์สาคำแดงถือได้ว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงมีผู้คนเคารพนับถือมากในยุคนั้น เรื่องราวท่านพระอาจารย์สาคำแดงในยุคสงครามกลางเมืองลาว หรือยุคแห่งการปฏิวัติของประเทศลาว พระสงฆ์องค์เจ้า พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลาย แม้กระทั่งอดีตพระสังฆราชลาวได้ลี้ภัยสงครามเข้ามายังประเทศไทยจำนวนมาก เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในลาว โดยคณะลาวปฏิวัตินั้นต้องการปฏิรูปศาสนาพุทธแบบดั้งเดิมที่เรานับถือกัน ให้บูรณาการเข้ากับลัทธิมาร์กเลนินให้ได้ และเรียกร้องให้ยกเลิกระบบสมณศักดิ์ของสงฆ์ รวมทั้งยกเลิกตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชด้วย จากคำบอกเล่าของพระอาจารย์ซาสิงห์ได้เล่าว่า ขณะที่พระอาจารย์ซาคำแดงนั่งพบปะพูดคุยกับญาติโยมอยู่ในวัด ได้มีมวลชนกลุ่มลาวปฏิวัติ พร้อมพรรคพวกทั้งหมด ยี่สิบ คน บุกเข้ามาภายในวัด หัวหน้ากลุ่มก็ได้เดินขึ้นมาที่กุฏิพระอาจารย์ซาคำแดง ไม่แสดงการสำรวมขณะอยู่ต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยได้แสดงกิริยาดูหมิ่นเหยียดหยามต่อท่านพระอาจารย์ซาคำแดง ไม่ยกมือไหว้ หนำซ้ำยังได้ยืนเหยียบชายจีวรของท่านพระอาจารย์ซาคำแดง หัวหน้ากลุ่มได้กล่าวกับท่านพระอาจารย์ซาคำแดงว่า ยาคูแดงท่านจะร่วมปฏิวัติไปกับพวกเราไหม ผมต้องการให้ท่านมาเป็นผู้นำและเกณฑ์ผู้คนให้มาร่วมกับกลุ่มปฏิวัติของเรา ท่านพระอาจารย์ซาคำแดงได้พิจารณาถึงประโยชน์และเหตุผลแล้วเห็นว่า หากกระทำไปก็มีแต่ผลเสียแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นอกจากความทุกข์ของชาวบ้านและความทุกข์ของตนเอง พระอาจารย์ซาคำแดงจึงเดินเข้าไปในกุฏิแล้วตอบปฏิเสธไปว่า ข้าพเจ้าเป็นสงฆ์ ข้าพเจ้าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องปฏิวัติ อีกทั้งเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการปฏิวัติหรือการกระทำในครั้งนี้ พอฝ่ายหัวหน้ากลุ่มได้ยินท่านพระอาจารย์ซาคำแดงกล่าวเช่นนั้น ก็โมโหโกธาขึ้นทันควัน ได้โวยวายเสียงดังอยู่ภายในวัด ซ้ำยังสั่งลูกน้องให้สาดกระสุนปืนเข้าไปในกุฏิของพระอาจารย์ซาคำแดง จนกุฏิพระอาจารย์ซาคำแดงเต็มไปด้วยรูกระสุนที่กาดเข้าไป ซ้ำยังได้โยนระเบิดลูกเกี้ยงเข้าไปในกุฏิอีกละลอกเป็นเรื่องอัศจรรย์ไม่ว่าจะโยนระเบิดเข้าไปอีกกี่ลูกระเบิดกลับไม่ทำงาน ไม่มีการระเบิดแต่อย่างใดนับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงทำให้หัวหน้ากลุ่มปฏิวัติลงความเห็นว่าจำเป็นต้องเผาพระอาจารย์สาคำแดงที่อยู่ในกุฏิทั้งเป็นเมื่อชาวบ้านที่อยู่รอบๆได้ยินเสียงดังนั้นก็ต่างใจหายใจสั่น กลัวว่าพระอาจารย์สาคำแดงจะมรณภาพในกุฏิเอาเสีย คู่หนึ่งได้ยินเสียงพระอาจารย์สาคำแดงพูดลอดออกมาจากในกุฏิท่านได้พูดว่า มิได้เป็นอะไรดอกพระเจ้าไม่ตายง่ายๆดอกข้าพเจ้าอยู่กับพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าอยู่กับคุณศีลคุณธรรม ของอันเป็นกิเลสทำอะไรข้าพเจ้ามิได้ดอกหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติก็ถามพระอาจารย์สาคำแดงอีกครั้งว่า ท่านจะเข้าร่วมในการปฏิวัติครั้งนี้หรือไม่ พระอาจารย์สาคำแดงก็ตอบเช่นเดิมว่าข้าพเจ้าเป็นพระไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ขอร่วมในการปฏิวัติครั้งนี้ด้วย ทันใดนั้นหัวหน้ากลุ่มฝ่ายปฏิวัติก็ได้สั่งให้ลูกน้องเผากุฏิพระอาจารย์สาคำแดงและเปลวไฟได้ลุกโชนขึ้นแดงก่ำเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจขณะที่ไฟลุกขึ้น ได้ยินเสียงท่านพระอาจารย์สาคำแดงกล่าวออกมาว่าข้าพเจ้ามิเป็นอะไรดอกข้าพเจ้ายังอยู่ดีความเย็นของธรรมะรักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ ไฟอันเป็นกิเลสไม่สามารถทำอะไรข้าพเจ้าได้ดอก ขณะนั้นลูกศิษย์ลูกหาต่างพากันร้องไห้ระงมด้วยความกลัวว่าท่านพระอาจารย์สาคำแดงท่านจะมรณภาพ ภาพที่ติดตาของชาวบ้านคือเหล่ากลุ่มผู้ปฏิวัติได้เผากุฏิทั้งที่พระอาจารย์สาคำแดงท่านยังอยู่ภายในกุฏิ แล้วจากนั้นกลุ่มผู้ปฏิวัติก็ได้จากไปอย่างเยือกเย็นและได้พูดทิ้งท้ายว่า ใครที่มันฝืนต่อการปฏิวัติมันผู้นั้นก็ต้องมีจุดจบเช่นนี้หลังจากที่กลุ่มปฏิวัติจากไปญาติโยมที่อยู่บริเวณนั้นต่างพากันวิ่งหาน้ำกันจ้าละวัน เพื่อที่จะดับไฟช่วยพระอาจารย์สาคำแดงที่อยู่ภายในกุฏิแต่ไฟนั้นได้ลุกโชนจนไม่มีใครสามารถเข้าไปใกล้กุฏิได้เลย เป็นที่น่าอัศจรรย์ได้มีเสียงเล็ดลอดออกมาภายในกุฏิซึ่งเป็นเสียงของพระอาจารย์สาคำแดงท่านกล่าวออกมาว่า ไม่ต้องช่วยเราไม่ต้องช่วยข้าพเจ้าดอกเดี๋ยวข้าพเจ้าจะออกไปเองเมื่อสงบแล้ว ทันใดนั้นพระอาจารย์สาคำแดงก็ได้เดินลุยไฟออกมาชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะนั้นทั้งอัศจรรย์ใจและดีใจที่พระอาจารย์สาคำแดงปลอดภัยท่านไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยจะมีก็แค่ไฟไหม้จีวรและสบงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นลูกศิษย์ลูกหาพอทราบข่าวว่าพระอาจารย์สาคำแดงต่างลงความเห็นว่าขณะนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศเรานั้นไม่มีความสงบ และเพื่อความปลอดภัยของพระอาจารย์สาคำแดงจึงตกลงกันว่าให้อพยพ และนิมนต์ท่านพระอาจารย์สาคำแดงข้ามไปอยู่ที่ฝั่งเขมรก่อน พระอาจารย์สาคำแดงก็ไม่ขัดต่อประสงค์ของชาวบ้านแต่อย่างใด ชาวบ้านจึงรวมตัวกันและพาพระอาจารย์สาคำแดงข้ามฝั่งไปอยู่ที่ฝั่งเขมร จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบข่าวว่าพระอาจารย์สาคำแดงยังมีชีวิตอยู่ หรือมรณภาพไปแล้ว ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ชัดเจน หากนับวันจนถึงปัจจุบัน พระอาจารย์สาคำแดงท่านจะมรณภาพไปแล้ว ตามอายุไขหรืออาจจะยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครตอบได้ แต่ในอดีตยุคของการปฏิวัติประเทศลาวนั้น พระอาจารย์สาคำแดงถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในประเทศลาวที่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีเรื่องราวความอัศจรรย์ของพระอาจารย์สาคำแดง พระผู้ทรงอภิญญา และท่านสามารถรวบรวมผู้คนอพยพผู้คนไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างสะดวกปลอดภัย ก่อนที่ท่านจะข้ามไปฝั่งเขมร ท่านได้ปลุกเสกอธิษฐานจิต ผ้าจีวรของท่าน และบอกกับนายเหล่าว่าให้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ที่เป็นศิษย์ของข้าพเจ้า เอาติดตัวไว้ และผู้ใดที่ต้องการอพยพก็ให้รีบอพยพ และผู้ใดต้องการหนีก็ให้หนี ตอนนี้บ้านเมืองเราลุกเป็นไฟแดงเป็นเพลิงแล้ว ทุกท่านจงดูแลรักษาตัวให้ดี หากข้าพเจ้ามีบุญต่อพวกท่าน ข้าพเจ้าจะกลับมา จะกลับมาอยู่กับพวกท่าน เพื่อให้พวกท่านได้กราบไหว้ข้าพเจ้าต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่ได้รับฟังมาจากพระอาจารย์ซาสิงห์ ศิษย์คนสำคัญของพระอาจารย์ซาคำแดง เล่าไว้เพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์ กล่าวไว้เป็นในว่า ครูบาอาจารย์ของเรานั้นเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และเป็นผู้ทรงอภิญญา มีคนเคารพนับถือมากในยุคนั้น ขอกล่าวในสมัยที่ท่านเป็นพระหนุ่ม ท่านได้มาศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน ที่สำนักวัดพุทธวงศาป่าหลวง นครหลวงเวียงจันทร์ กับพระเดชพระคุณยา ท่านมหาปานอนันโท ซึ่งยาท่านมหาปานอนันโท ท่านถือเป็นต้นกำเนิดพระวิปัสสนาแห่งราชอาณาจักรลาว องค์แรกในยุคนั้น ระหว่างนั้นพระอาจารย์ซาคำแดงได้พำนักอยู่ที่วัดพระธาตุหลวงเหนือ กับมหาสมเด็จอัครมหาบัณฑิต ลูกแก้ว พระสังฆนายก แห่งอาณาจักรลาว เมื่อศึกษาจนเป็นที่พอใจแล้ว เพื่อต้องการความก้าวหน้าหลังจากนั้น ท่านได้ออกปลีกวิเวกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่ภูเขาควาย และได้สำเร็จฌานขั้นหนึ่งที่นั่น หลังจากนั้นได้ลงไปอยู่ที่บ้านท่าหมากเห็บ เมืองนาคบุรี แขวงสีทันดร แขวงจำปาสักทางภาคใต้ของประเทศลาวปัจจุบัน ได้สร้างวัดที่นั่น และได้ออกเดินธุดงค์แสวงธรรม ที่ถ้ำแก้วธรรมฤทธิ์ ณ ภูสาละแพดอนแห่ และได้สำเร็จทำขั้นสูงอยู่ที่นั่น นอกจากนั้นท่านพระอาจารย์ชาคำแดงจะเชี่ยวชาญในด้านกรรมฐานแล้ว ท่านยังเชี่ยวชาญในด้านยาสมุนไพรรักษาโรค แตกฉานในวิชาอาคม มีอภิญญาขั้นสูง ในด้านวัตถุมงคล เหรียญท่านพระอาจารย์ซาคำแดงมีเพียงรุ่นแรกและรุ่นเดียว นั่นก็คือเหรียญพระซาคำแดงรุ่นแรก สร้างขึ้นเมื่อ คศ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ลักษณะเหรียญกลม ด้านหน้าเหรียญลักษณะเป็นเส้นวงกลม ล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง มีอักขระล้อมรอบตามขอบเหรียญ ภายหลังวงกลม ด้านในมีรูปพระอาจารย์ชาคำแดงนั่งเต็มองค์ ในอริยบทมือขวาถือประคำ มือซ้ายขัดสมาธิ ด้านขวาของเหรียญระบุเป็นปี คศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ด้านซ้ายของเหรียญเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยเขียนเป็นตัวอักขระและตัวเลขลาว ด้านหลังเหรียญมีขระโค้งตามขอบเหรียญ ด้านในเป็นพระพุทธเจ้าแปดพระองค์เป็นวงกลม สำหรับเหรียญที่พบมีเพียงเนื้อทองแดงเท่านั้น เนื้ออื่นยังไม่ปรากฏ ที่พบเช่น ทองแดงกระไหลทอง กระไหลเงิน ทองแดงลมควัน ลมน้ำตาล และทองแดงผิวไฟ รุ่นแรกนี้ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในผลงานของนายช่างเกษมมงคลเจริญ ช่างผู้แกะบล็อกแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นช่างแกะพระฝีมือดี มีชื่อเสียงมากและงานมากในขณะนั้นในยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เหรียญพระอาจารย์ชาคำแดงนั้น มีเพียงรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ฐานท่านพระอาจารย์ชาคำแดง นอกเหนือจากนี้อาทิเช่น รูปหล่อ นั่งนับประคำ เหรียญหล่อเนื้อปีกเครื่องบิน หลังจาน เหรียญหล่อครึ่งองค์ทั้งหลายแหล่ เป็นพระอุปโลกสร้างขึ้นมาในภายหลัง และที่สำคัญ เหรียญพระอาจารย์ชาคำแดง มีของเก๊ระบาดหนักเล่นหาต้องระวังครับ หลวงปู่สมเด็จลุน แห่งนครจำปาสัก กินเหล้าแต่ไม่ใช่เหล้า วันหนึ่ง เจ้าปู่สมเด็จลุนเข้าไปทำศาสนกิจอันใดก็ไม่ทราบ ในนครจำปาสัก ไปกับสามเณรรูปหนึ่ง จะเป็นเพราะท่านกระหายน้ำจัด หรือมีความประสงค์อะไรไม่ทราบ สมัยนั้น ไม่มีน้ำบรรจุขวดพลาสติกขาย เหมือนสมัยนี้ สมัยที่เจ้าปู่สมเด็จลุนมีชื่อเสียงนั้น ฝรั่งปกครองเมืองลาว มีร้านขายเหล้าลาว ขายเหล้าฝรั่งอยู่ เจ้าปู่สมเด็จลุนเข้าไปในร้านกับสามเณรน้อยที่ติดตาม ซื้อเหล้ามาดื่มขวดหนึ่ง พอดื่มไปได้ครึ่งขวด ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมานิมนต์ไปหาเจ้านายซึ่งเป็นฝรั่ง แล้วก็ฟ้องว่าพระรูปนี้ดื่มเหล้า ฝรั่งจึงชักไซไต่ถามว่า ท่านเป็นพระ ทำไมถึงดื่มเหล้า ไม่รู้หรือว่าพระพุทธเจ้าทรงห้าม เจ้าปู่สมเด็จลุนตอบ อาตมารู้อยู่ว่า พระพุทธเจ้าทรงห้าม แต่ไม่รู้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงทรงห้าม จึงได้มากินดู เพื่อจะได้รู้ว่าทำไมท่านจึงทรงห้าม แล้วอาตมาก็ยังไม่ได้กินเลย ฝรั่งได้กล่าวว่า ท่านดื่มเหล้าเข้าไป ตำรวจจึงจับท่านมา นี่เห็นไหมหลักฐานคือขวดเหล้า แล้วท่านก็ได้ดื่มไปแล้วครึ่งขวด เจ้าปู่สมเด็จลุนตอบว่า ขวดนั้นเป็นเป็นขวดเหล้าจริงๆ แต่น้ำที่ฉันดื่มมันไม่ใช่เหล้า มันเป็นน้ำเปล่าธรรมดา ไม่ใช่เหล้า ฝรั่งถ้าเป็นเหล้าท่านจะดื่มหรือ เจ้าปู่สมเด็จลุนได้ตอบว่า ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมาหาเหล้ากิน ฝรั่งจึงได้สั่งคนติดตามไปเปิดเอาเหล้าในตู้ที่บ้านของตนเอง เอาเหล้าฝรั่งอย่างดีชนิดขวดสี่เหลี่ยมมาเลย เปิดขวดด้วยตนเอง แล้วเอาขวดเหล้ามาตั้งไว้ตรงหน้าเจ้าปู่สมเด็จลุน แล้วพูดว่า ถ้าท่านจะดื่มก็เชิญเลย เจ้าปู่สมเด็จลุนตอบ เจ้าปู่ขอบใจฝรั่งแล้วยกขวดเหล้าที่เปิดไว้นั้นดื่มเลย ยกดื่มโดยไม่เทใส่แก้วแต่อย่างใด ครั้นดื่มไปได้ครึ่งขวดก็วางลงแล้วพูดกับฝรั่งว่า โกหกพระสงฆ์เจ้า นี่มันไม่ใช่เหล้า ฝรั่งก็บอกว่าไม่ได้โกหก ขวดนี้มันขวดเหล้าจริงๆด้วย เหล้าอย่างดีด้วย เจ้าปู่สมเด็จลุน แหมขวดเหล้าจริงอยู่เป็นขวดเหล้า แต่ข้างในมันไม่ใช่เหล้า มันเป็นน้ำเปล่าธรรมดานี่เอง ฝรั่งนึกแปลกใจว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ฝรั่งมองหน้าเจ้าปู่สมเด็จลุน เพื่อให้รู้ว่าคนดื่มเหล้าเข้าไปตั้งครึ่งขวด หน้าตาต้องผิดปกติ ฝรั่งก็เห็นใบหน้าของเจ้าปู่สมเด็จลุนเป็นปกติทุกอย่าง ไม่มีลักษณะว่ามีปฏิกิริยาเมาเหล้าแต่อย่างใด ฝรั่งจึงนำเหล้าที่เหลือรินใส่แก้ว และให้ตำรวจดื่มกิน รู้สึกว่าเป็นน้ำธรรมดาไม่ใช่เหล้า เพราะเหมือนเจ้าปู่พูดจริงๆ และไม่มีรางจืดใส่ในขวด เพื่อทำให้เหล้าจางจนเป็นน้ำก็ไม่มีมัน จึงพูดกับตำรวจต่อหน้าเจ้าปู่ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปใครพูดหาเรื่องว่าพระองค์นี้กินเหล้า ฉันเอาเรื่องแน่ๆ จากนั้นจึงเลิกลากันไป นี่เป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งในหลายอย่าง มีใครบางคนพูดถึงเรื่องนี้ว่า เจ้าปู่ต้องแสดงปาฏิหาริย์ให้ฝรั่งรู้เสียบ้าง สืบเนื่องมาจากฝรั่งที่เป็นเจ้านายตำรวจที่จับเจ้าปู่สมเด็จลุนว่าพระกินเหล้านั่นแหละ เพราะฝรั่งนายนั้นคิดเลื่อมใส เจ้าปู่สมเด็จลุนจึงมีความประสงค์จะนิมนต์เจ้าปู่สมเด็จลุนไปเที่ยวเมืองปารีส อันเป็นเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส จึงส่งคนไปนิมนต์ เจ้าปู่ถามว่าการไปจะไปอย่างไร เมืองฝรั่งเศสมันอยู่ตั้งไกล เขาก็ตอบว่าไปทางเรือ ต้องข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรไป เจ้าปู่สมเด็จลุนได้ตอบปฏิเสธว่าฉันไม่ไปหรอกฉันกลัวเรือล่มฉันว่ายน้ำไม่เป็นโยม ผู้มานิมนต์ก็บอกเจ้าปู่ว่าเรือเขาลำใหญ่บรรจุคนได้เป็นร้อยเป็นพันคนลำพังเจ้าปู่องค์เดียวเรือจะล่มได้อย่างไร เจ้าปู่ก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิม ผู้นิมนต์จนใจจึงกลับไปบอกเจ้านายซึ่งเป็นฝรั่งให้รู้ว่าเจ้าปู่ปฏิเสธฝรั่งจึงขอให้เจ้านายฝ่ายลาวไปนิมนต์อีกครั้งเจ้าปู่จึงรับปากว่าไปก็ไป แล้วก็นัดเวลามารับหลวงปู่ เรือกำปั้นใหญ่ที่บรรจุคนได้เป็นพันคนก็มารับหลวงปู่ตามนัด โดยจอดเรือที่ท่าเรือวัดเวิร์นไซ เขาก็เอาไม้กระดานแข็งทอดเป็นกระดานเดินเพื่อลงเรือมีคนเดินขึ้นลงไม้กระดานนั้นครั้งละ สี่ถึงห้า คนก็ไม่เป็นไร คือไม่กระเดื่องไม่สะเทือนหวั่นไหวอะไร เพราะเรือใหญ่ไม้กระดานก็แข็งแรง เมื่อถึงเวลาลงเรือจะออกท่าเรือเพื่อเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส เขาจึงมานิมนต์หลวงปู่ไปลงเรือพอเจ้าปู่มาถึงแทนที่จะรีบไต่บันไดลงเรือท่านกลับยืนนิ่งอยู่ปลายสะพานพาดหัวเรือไม่ยอมลงเรือเลยคนนิมนต์เท่าไรก็ไม่ยอมขึ้นสะพานเพื่อลงเรือ พูดซ้ำซากอยู่คำเดียวว่าฉันไม่ไปหรอกเรือจะล่มเจ้าปู่พูดอยู่แค่นั้น คนโดยสารในเรือก็ต่างใจต่างอัธยาศัยกันคิดไม่เหมือนกันบางคนก็ขี้รำคาญต่างพูดประชดว่าคนอยู่ในเรือเป็นร้อยเป็นพันเรือยังไม่แซมเลยตัวเล็กๆเองจะขึ้นเรือบอกอยู่ได้ว่าเรือจะล่มโอ้ยทุเรศได้ยินคำพูดแบบสบประมาทเท่านั้นเอง เจ้าปู่ก็ยกเท้าขวาขึ้นเหยียบไม้สะพานเดินขึ้นเรือเรือใหญ่ก็เอียงวูบทันทีปิ่มจะล่มณบัดนั้นข้าวของรวมทั้งคนต่างไหลมารวมกันคนในเรือนับร้อยต่างก็ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเรือจะล่มเรือจะล่ม เด็กๆร้องไห้ละงมสิ่งของที่เป็นแก้วแตกกระจุยกระจายเจ้าปู่สมเด็จลุนจึงยกเท้าออกเรือก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมผู้คนดีใจเมื่อเห็นเรือคืนสู่สภาพเดิมตกลงเจ้าภาพฝรั่งเลยไม่นิมนต์เจ้าปู่สมเด็จลุนไปด้วยเพราะกลัวอธินิหารทำให้เรือล่มนี่คือความอัศจรรย์หนึ่งที่เล่าสืบทอดกันมาสามเณรน้อยผู้มีบุญได้อุปถากเจ้าปู่สมเด็จลุนได้เล่าเสมอให้ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดเวิร์นไซว่า เจ้าปู่สมเด็จลุนมักจะนำขนมแปลกๆมาให้คนใกล้ชิดรับประทานอยู่บ่อยๆซึ่งเป็นขนมจากบางกอกคือกรุงเทพมหานครประเทศไทย จากถิ่นอื่นบ้างนั้นหมายความว่าเจ้าปู่สมเด็จลุนมักไปโปรดสัตว์โดยการบิณฑบาตในสถานที่ต่างๆตลอดเวลา ท่านผู้ได้เล่าเล่าต่อกันอีกว่า พวกพ่อค้าจากเมืองพนมเปญประเทศกัมพูชาและจากกรุงเทพมหานครใครได้มาค้าขายทางนครจำปาสักเมื่อได้เห็นเจ้าปู่สมเด็จลุนไปบิณฑบาตในนครจำปาสักก็มักจะขนขวายหาของตักบาตรกันทั้งสิ้นเพราะมีความศรัทธา แล้วเขาจะบอกคนจำปาสักว่าหลวงปู่องค์นี้ไปบิณฑบาตที่ประเทศของตนเป็นประจำ คันพ่อค้าแม่ค้าหรือคนเหล่านั้นไปนครเวียงจันทร์ก็มักจะเห็นเจ้าปู่สมเด็จลุนปรากฏร่างบิณฑบาตที่นครเวียงจันทร์เขาก็ใส่บาตรเจ้าปู่ที่นครเวียงจันทร์แล้วถามคนนครเวียงจันทร์สมัยนั้นว่า พระผู้นั้นมีสำรวมองค์นี้อยู่วัดไหนที่ไหนทำไมจึงเห็นทุกหนทุกแห่งซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้ มีพระเถระผู้เฒ่ารูปหนึ่งไม่ทราบว่าอยู่วัดไหนผู้เล่าก็ไม่ได้บอกได้ตอบญาติโยมที่สงสัยเหล่านั้นว่าพระสงฆ์รูปนี้มีนามว่าเจ้าปู่สมเด็จลุนท่านอยู่วัดเวินไซไกลแสนไกลถึงนครจำปาสักประเทศลาวแล้วญาติโยมก็ถามต่อว่าสมเด็จลุนท่านอยู่วัดเวินไซท่านมาบิณฑบาตที่นี่ได้อย่างไร ท่านกลับอย่างไรใช้ยานพาหนะอะไรไป พระเถระเฒ่าองค์นั้นตอบว่าพระรูปนี้ไปไหนมาไหนไร้ร่องรอยไม่มีรอยเท้าเดินไม่มียานพาหนะเหมือนใครจะไปที่ไหนมาที่ไหนไม่มีใครรู้ได้เห็นจึงรู้ในวันเดียวกันอาจจะมีคนเห็นทั้งในเวียงจันทร์และกรุงเทพหรือพนมเปญและในเมืองไซงอนก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ที่ท่านอยากจะไปในโลกนี้นี่คือความอัศจรรย์ของเจ้าปู่สมเด็จลุนสมเด็จลุน เป็นพระมหาเถระชาวเมืองจำปาสัก เกิดประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด เป็นศิษย์ของพระครูพลสเม็ดย่าครูขี้หอมความชำนาญในการเดินเรื่องธาตุและกสิณ สมเด็จลุนได้แสดงฤทธิ์ให้คนเห็นหลายครั้ง แต่ไม่มีใครจดบันทึกไว้มีแต่เล่าสืบๆต่อๆกันมาหลวงพ่อพรหมมา วัดบ้านดงนาที่ดังๆในขณะนั้นเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่ง สมเด็จลุนจะโดยสารทางเรือไปกับเรือกลไฟฝรั่งเศส แต่ฝรั่งไม่ยอมรับเพราะฝรั่งเห็นว่าในเรือมีผู้โดยสารเต็มแล้วและส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วยฝรั่งจึงไม่รับท่านกับสามเณรพรหมมาผู้สะพายย่ามให้ พอเรือกลไฟฝรั่งออกไปไม่นานเรือก็ถอยหลังมาเองหยุดอยู่ตรงหน้าท่าน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ